สวัสดีครับ วันนี้มารีวิว Sony W555 นะครับ ตัวนี้มาดูที่ภาพนิ่งกันก่อนนะครับ อันนี้จะมีภาพทุกมุมนะครับ ทั้งด้านหน้า ด้านบน ด้านข้างนะครับ ด้านหลังด้วยนะครับ ตัวนี้ได้ทำการติดตั้งบลูทูธเวอร์ชัน5.0 แล้วนะครับ ในโหมดการเล่น CD นะครับ เวลาจะใช้ บลูทูธต้องเข้าไปที่โหมด CD นะครับ ถึงจะใช้ งานบลูทูธได้นะครับ FM ชัดนะครับ แต่ไม่ติดสเตอริโอนะครับ AUX ด้านหลังและด้านหน้าใช้ได้ปกติเลยนะครับ ได้มีทำการเพิ่มเสาสัญญาณบลูทูธด้วยนะครับ ด้านหลังนะครับทำให้รับบลูทูธได้เสถียรมากขึ้นนะครับ ดูตามภาพได้เลยนะครับ เสาบลูทูธจะอยู่ทางด้านขวามือของด้านหลังนะครับ ตัวนี้ไม่มี 5.1 นะครับ ตัวนี้เป็นระบบ surround นะครับ เหมาะกับการฟังเพลงมากนะครับ พอดูภาพนิ่งเสร็จเดี๋ยวมาดู คลิปเสียงหลังจากจบภาพนิ่งกันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวจบภาพนิ่งก็มาดูกันได้ต่อเลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาดู Sony นะครับ รุ่นหน้าสไลด์นะครับ ตัวนี้เป็นซีรีส์ MHC W555 นะครับ ตัวนี้ไม่มี Pro Logic นะครับ ตัวนี้เป็นระบบ surround นะครับ คู่หน้าแล้วก็ surround นะครับ แต่เสียงดีมากนะครับ เหมาะกับการฟังเพลงมากนะครับ ตัวนี้ผมได้ทำการติดตั้งบลูทูธให้แล้วนะครับ อยู่ในโหมดการเล่น CD นะครับ ตัวนี้ใช้ได้บลูทูธนะครับ แล้วก็ AUX ข้างหน้าข้างหลังใช้ได้ปกตินะครับ แล้วก็ FM ชัดนะ แต่ไม่ติดสเตอริโอครับ รับได้ชัดเจนเลยนะครับ เดี๋ยวพวกด้านรูปด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้างพวกนี้ไปดูตรงต้นคลิปนะครับ ผมทำภาพนิ่งไว้ให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามา test กันครับ ตัวนี้หน้าจอสดใสชัดเจนเลยนะครับ
ปลายได้ เพราะว่า ช่วงปลายๆมีอัดฉีดเนี่ย
tuner นะครับ
แกแบบเหมือนบากาหลีได้น้ำอะนะครับ
รับได้ชัดอยู่นะครับแต่ว่าไม่ติดสเตอริโอครับ
แล้วทีมงานของ
ล็อกคลื่นไม่ได้นะครับ ต้องกดเอาครับ
นี้นะคะระบาดในช่วงหน้าฝนส่วนมากแล้วเราจะ มาท่านต่อไป
กินแคลอรี่น้อยลง ใช่ไหมครับ อาจจะทำให้เบาหวานดีขึ้น
อ๋อค่ะ
เป็นผลโดยอ้อม
ถ้าจะใช้บลูทูธนะครับ
อาจารย์คะมีที่ถามอีกอะค่ะ
ไปที่โหมด CD นะครับ นี่นะครับ ไปโหมด CD นะครับ แล้วก็ เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ อันนี้เคยเชื่อมต่อบลูทูธมาแล้วก็จะ เชื่อมต่ออัตโนมัติเลยนะครับ เดี๋ยวผมเข้าบลูทูธให้ดูก่อนนะครับ นี่นะครับ ชื่อบลูทูธของเขาชื่อ VHM 314นะครับ ส่วนคำว่า W55 นี่ผมเติมเข้าไปในโทรศัพท์นะครับ เพื่อจะได้จำไม่สับสนนะครับ เดี๋ยวมาเทสในแอป JOOX แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมเข้าแอป JOOX นี่นะครับ หน้าสไลด์ใช้งานได้นะครับ ออโต้ก็ใช้ได้นะครับ
บทชีวิต คือบทละครที่สวรรค์กำหนดได้บทที่เหี้ยมโหด เฝ้าโทษตัวเอง ก่อนจากหากได้ลาปัญหาฉันคงทุเลา เพียงได้สบตาทุกคงบรรเทา คำว่ารักคงยังไม่พอ เธอคงไม่รับฟัง รักคงยังไม่พอ แต่อยากจะขอ ได้พบได้พูดให้เธอเข้าใจ ให้รู้ในใจยังรักเธออยู่แต่กลัวจะซ้ำเติมทุกข์ให้เธอเจ็บช้ำเพราะรักคงยังไม่ พอ หมดความหมาย แต่บทแสดงยังหายใจอยู่ถูกคนลบหลู่
รุ่นนี้ปรับเสียง EQ
บาดใจทุกวัน
อยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับแล้วก็เลือกเอานะครับ
ปิดฉาก เสียดีกว่า แดงเป็นคนรัก
นี่นะครับ มาเลือกตรงนี้ได้นะครับ
ไปมากกว่านี
พอเลือกเสร็จก็กด
้
Enter นะครับ
คำว่ารักคง
ถ้าอยากจะปรับ EQ เองมากดตัวนี้นะครับ ช่วงนี้นะครับ
ไม่รัก
นี่นะครับ
รักคง
รุ่นนี้ปรับได้ 5 แบนด์นะครับ
แต่อยากจะขอ
พอปรับเสร็จก็ ปิดอัตโนมัติได้เลยนะครับ
ให้รู้ในใจยังรักเธออยู่แต่กลัวจะซ้ำเติมทุกข์
ตัวนี้มีเพิ่มเสียงกังวานนะครับ ตัวนี้นะครับ
เพราะรักคงไม่พอ
พอกดแล้วเสียงจะกังวานเพิ่มขึ้นนะครับ วอลลุ่มดีนะไม่รวนนะครับทำให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ปุ่มกดก็ไม่รวนนะครับใช้ได้ทุกปุ่มครับ
ดังเรือใบล่องหาทิศทางแบกภาระสุขมาเต็มลำตามไปคงไม่ถึงฝั่ง ดูใจดำแต่ฉันหวังดีที่ต้องทิ้งเธอตามลำพังไม่อยากให้เธอต้องลำบากด้วยกัน ความจริงใจสื่อสารลำบากฟังความหมายในเพลงบางคำเพื่อสักวันเธออาจเข้าใจ เพื่อสักวันเธอให้ อภัย
ตัวนี้เหมาะกับการฟังเพลงมากนะครับเสียงเพราะมากขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ